ปล่อย ปล่อยเร็ว ปล่อย กลัวโดนหน้า ยิ้มเป็น หัวเราะเป็น
เดี๋ยวเก็บของก่อน โอ้ย ลุกกันยากเลยดิแม่ แป๊บนึงเด้อ
แม่ไปแล้ว
แป๊บนึงเด้อ เดี๋ยวเก็บของไปพอแป๊บนึงเด้อ
แม่ไปแล้ว หงายหลัง หงายหลัง เก็บไปแล้ว หัวเราะแบบเต็มใจ อ๋อ หมาน้อย เออ หมาน้อย หมาน้อย เออ หมาน้อย หมาน้อย เออ หมาน้อย โอ้ย ไม่เห็นหัวเราะจักทีหรอก
เพิ่งหัวเราะ
เมื่อยแขนลูกดิ
ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานให้หน่อย
หวานเร็ว
ยิ้มหวานหน่อย เอ๊ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อยบ๊ายบายครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย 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 ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อย